ต้องเป็นไอร่าเหรอ เฮ้ย สุดยอด
เก้า
อันนี้เล็งอะอะไร อันนี้เล็งอะไร
เล็งไม่รู้เล็งสูงๆเลยเนี่ย
อ๋อต้องเล็งสูงๆโอเคเพราะให้มันแบบนี่
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ใครอ่ะ เล่นทีละทิศนี่ ไม่โดน สงสารจริงๆนะ ให้เจเจเป็นน้องไอราเดี๋ยวเขาจะเป็นพี่ตะวัน
ไหนจีเต้ต้องอยู่ไหนอยู่นี่หรอ เฮ้ยคืออะไร ท่าเมื่อกี้ยังปวดหลังเลย แต่ละท่าที่หลิงโดน
พี่เทงอะ โดนแต่อะไรก็ไม่รู้
คืออะไรก่อน
เดี๋ยวเขาช่วยเล็งเดี๋ยวเขาช่วยเล็ง
เล่นยังไงก่อน
ก็สูงหยุดกับพื้น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กระจกเอาไว้ดูเปล่า อ่าท่านี้ชัวร์แล้วตอน
เออขึ้นอีก
แล้วแต่ละท่าที่หลิงโดนอ่ะ
เออลองดู
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ เลิศ
แปดฮะ แปด
ไม่ไม่รู้ไม่เห็นหนึ่งสองสาม
แปด
สี่ห้า ตนกลางเป้าด้วยอ่ะ
แต่มันต้องตาม